ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองแต่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่ต่ายไม่ได้อยู่ที่สาขานั่นเองอ่าแต่เป็นการประชาสัมพันธ์และก็โฆษณาเฉยๆนะครับวันนี้วันที่เราตรงอ่าพบกันนะครับก็จะตรงกับวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเอง ก็ดูจากโลโก้นะครับก็ยังใส่เสื้ออีซูซุอยู่ <laughs> อีซูซุอีซูซุคิงยนต์เออก็วันนี้นะครับร้อนนิดหนึ่งวันนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะมีโปรเจกต์นะครับมาทำก็เรียกว่าไงทำสะพาน เพื่อข้ามไปให้อาหารปลาที่กลางสระนะครับก็วันนี้มีเพื่อนมาช่วยเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูว่าเขาทำอะไรกันวันนี้แล้วก็เผื่อใครสนใจจะทำตามเชิญเดี๋ยวไปดูกันครับเชิญครับ นะครับก็ นาข้างๆกันนะครับก็จะเป็นนาของน้องยุ้ยอ่าอันนี้เขาก็จะเริ่มเขาเรียกว่าไงเริ่มหว่านปุ๋ยรอบหนึ่งแล้วเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เขาจะเดินกันประมาณสี่คนห้าคนแล้วก็ การหว่านจะหว่านแบบเป็นระบบระเบียบมากแต่ของพี่ต่ายก็คือจะเคลี้ยงเอานะครับขอให้ลงนาแค่นั้น <laughs> ให้โดนนาเราไม่โดนนาคนอื่นแค่นั้นแหละเออง่ายๆครับ <laughs> ก็จะสภาพอย่างเป็นที่เห็นนะครับนาคนอื่นเขียวนาพี่ต่ายจะแดงแดงเถือก <laughs> หญ้าหญ้าจะสูงกว่าหญ้าจะสูงกว่าข้าวนั่นเองนะครับ ก็วันนี้พี่ต่ายมากับใครวันนี้พี่ต่ายก็มากับพี่สมชายนะครับเป็นบัดดี้ของพี่ต่ายเอง นะครับ คนนี้เรื่องช่างเรื่องอะไรไว้ใจได้นะครับก็อย่างเห็นต้นไม้เก่าที่เขาล้มไปไหมครับ อันนี้ก็คือโดยปกติแล้วจะเป็นเขาเรียกถ้าพูดง่ายๆคือเป็นทางแบบธรรมชาตินั่นเอง คือ ปกติถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็จะ ลงไปได้นะครับก็ผ่านช่องทางตัวนี้ครับนี่ เราก็จะลงไปทางตรงนี้แล้วก็ เกาะตัวขอนไม้ที่ก็ตายแล้วแล้วก็เดินไปตาม ต้นไม้ที่เขาล้มนะครับแต่ทีนี้พี่ต่ายก็กลัวว่าเวลาเด็กๆเข้ามาให้อาหารอย่างเงี้ยครับ ก็กลัวเขาจะไม่มีที่จับที่ยึดแล้วจะล้มอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็เลยเอออ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำที่จับที่ยึดให้เขาดีกว่าเขาจะได้มีที่ประคองตัวทรงตัวเพื่อจะลงไปให้อาหารปลาที่กลางสระนั่นเองเนี่ยอย่างเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ลงง่ายง่ายนะถ้าไม่เมาแล้วตกสระ <laughs> ก็จะจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เราก็สามารถนั่งได้นะนั่งได้ เดี๋ยวรอเจ้าต้นตัวนี้ ใหญ่ก่อนเจ้าต้นสะเดานะครับก็เขาก็จะบังแดดบังลมให้เราเองครับ ส่วนปลาที่พี่ต่ายปล่อยก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้อาหารเขาคงก็จะ นี่นี่นี่ตัวนู้นตัวนู้นเห็นไหมเห็นไหม อ่ะตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็นปลานิลนะครับอันนี้เขาจะไปกันเป็นแก๊งเลย ก็เดี๋ยวก็จะมีการให้อาหารเขาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปลาบึกปลาหมอจีนนะครับส่วนปลาช่อนนี้พี่ต่ายพลาดแล้วเอามาปล่อยเพราะว่าเขาก็บอกว่าปลาช่อนนี่ห้ามเลี้ยงกับปลาอื่นอ่ะไม่เป็นไรก็ถ้าสมมติปลาอื่นไม่อยู่เหลือแต่ปลาช่อนเราก็กินปลาช่อนแล้วกันปลาช่อนหมดค่อยเอาปลาอื่นมาปล่อย <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวถ้าพี่ต่ายทำเสร็จนะครับ ก็จะลงให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราไปดูก่อนว่านาพี่ต่ายนั่นจริงไหม คือโล่งๆไม่ใช่ของพี่ต่ายทั้งหมดนะ ของพี่ต่ายจะอยู่แค่ขอบสระแล้วก็ตรงจะเป็นแนวลึกนะครับ ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขนะครับ เหมือนที่คลิปที่แล้วนั่นแหละ อืม เราทำงานประจำเราอยู่ในห้องแอร์พอวันหยุดเราก็มาอยู่ที่นาเราแค่นั้นเอง นี่ เนี่ย ของพี่ต่ายก็จะเป็นตรงขอบสระใช่ไหมครับ แล้วก็ลึกไปเลย นู่น ก่อนถึงต้นตาลก็จะมีพุ่มไม้สองพุ่มครับ ก็จะประมาณนี้แค่นี้แหละกับ พอได้ทำนู่นทำนี่ในวัยเกษียณ อันนี้บรรยากาศท้องทุ่งเนี่ยก็สวยนะครับตอนนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกตกหนักมากแต่พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าที่นี่ตกไหมแต่ว่าถามน้องยุ้ยที่อยู่ข้างๆแล้วเขาบอกว่าตกตกหนักเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อคืนพี่ต่ายมาดูก็ อันนี้เป็น <laughs> เป็นของพี่ต่ายเพราะว่าเพิ่งปรับหน้าดินไปรอบที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาเขาเรียกว่าไงหว่านปุ๋ยสักรอบเผื่อเขาจะเกิดครับถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไร รอบหน้าก็ไถกลบไปเลยแล้วกันอ่านี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นน้องเฟิร์สนะครับ จะเป็นลูกของคุณพี่สมชายเออเนี่ยก็จะเป็นสระของพี่ต่ายที่เลี้ยงปลาโดยไม้ที่พี่ต่ายเอามาทำนะครับก็จะเป็นเจ้าไม้ยูคาวันนี้ซื้อหมดไปก็อยู่ที่สามร้อยบาท ส่วนมากจะซื้อมาแล้วก็ทำเองนะครับก็จะมีพี่สมชายมาช่วยเนี่ยแกคือคนนี้ <laughs> ต้องบอกเลยว่าคือพี่ต่ายโชคดีอย่างหนึ่งคือมีเพื่อนนะครับก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกทำเครื่องทำสีรถทำอะไรเงี้ยเออคือจะเขาเราเขาก็เขาดูแลให้เต็มที่เขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับเลอ <laughs> ครับ คนนี้ก็เป็น buddy พี่ต่ายแต่สมัยขายรถด้วยกันตั้งแต่ สิบห้า สิบหก ปีที่แล้วนะครับใหม่ๆตอนนี้มีธุรกิจของตัวเองร้อยล้านก็ออกมาทำธุรกิจละยังยังเขาพี่ต่ายมีอะไรก็ก็โทรหาเขานะเดี๋ยวเขามาช่วย มาฟรี <laughs> เพื่อเพื่อนน่าจะบล็อกสายแล้วแหละเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ตัวนี้เขาก็จะมีเอ้าคุณเดี๋ยวลืมผมลืมเอากุญแจมาเนี่ยตัวนี้ก็จะมีกุญแจนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายไปเอากุญแจมาไขให้พี่สมชายแป๊บนึงนะไฟที่นาของพี่ต่ายนะครับก็ยังเป็นไฟเกษตรอยู่นั่นเองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือพร้อมใช้นะครับ อืม ก็เอาปลั๊กไฟมาเสียบก็ใช้ได้เลย โดยปกติแล้วเวลาพี่ต่ายมานาใช่ไหมครับ ก็ จะมีกระท่อมเออเขาเรียกว่าศาลานะครับ เราก็จะพ่วงสายไฟไปแล้วก็ไปนั่งศาลา พัดลมที่ชาร์จโทรศัพท์อะไรเงี้ย เราก็จะไปอยู่ตรงศาลานั่นแหละ อ่า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สมชายเสียบปลั๊กนะ ก็ต้องแจ้งเพื่อนนิดนึงว่าเราเสียบปลั๊กแล้ว <laughs> เพื่อเพื่อนจะเอาสายไฟไปจุ่มน้ำเล่น <laughs> อ่ะก็คาดว่าตอนเย็นพอเสร็จก็คงจะคือคือของพี่ต่ายชอบกินพวกหมูกระทะพวกอะไรบุฟเฟ่ คือภรรยาไม่ชอบไม่ชอบไปช่างเรื่องภรรยาเราจะไป <laughs> เนี่ยก็ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นน้องสาวนะครับน้องสาว สาวคนเล็ก ครับ ก็จะเป็นน้องอันดานะครับเป็นลูกสาวของพี่ต่ายเอง ก็นี่แหละคือที่เราทำ ทำตัวพวกสะพานพวกอะไรคือเรากลัวเด็กเขาจะตกอ่ะ อันดาอันดาออกมาก่อนออกมาก่อนอย่าเข้าไปใกล้ลูก เนี่ย คนนี้ก็โตแล้วนะครับเจ็ดขวบเจ็ดขวบ เดี๋ยวเขาจะมีคนมาคุมด้วย อันดาหนูไม่เอารองเท้าบูทมาลูก
เอ้าอยู่หลังรถอะ
ไปเอารองเท้าบูทมาดิ
ไหน
อันนี้ก็จะเป็นทรายทรายตัวนี้ที่พี่ต่ายเหลือไว้เนี่ยก็จะเป็นที่เราทำห้องน้ำนะครับก็เลยจะเหลือไว้ให้เด็กเล่นก็เดี๋ยวสั่งมาเพิ่มครับ อันนั้นก็จะเป็นคุณนาย ชุดชุดมานา ก็อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะ เตรียมเขาเรียกว่ายังไง ต้นไม้ที่มาปลูกนะครับก็จะมีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดู ก็น่าจะปลูกวันนี้นะครับ
เอามาแค่สี่ต้น
เอาเหรอต้นนี้ไปไหนอะ
มันเต็มรถไง
อันดาระวังรถนะลูก เนี่ย ก็จะมีต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้น เขาเรียกว่าดอกที่ดอกเหลืองๆครับทองไผ่ทองอุไรทองอุไรนะครับ อันนี้อุปกรณ์ในการตัดเราก็มาละ กับข้าวกับข้าวเที่ยงมีเรียบร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปทำงานก่อนละกันนะครับ
ใส่รองเท้าอันนั้นมาดูสิ ลืม
อ่ะพร้อมอ่ะไปถ่าย ไอ้ตัวนี้คือเขาปรับเป็นซูมละ
อืม
ก็ไม่ต้องไปถูกมันเนี่ยก็จับไม้มันเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือกดกดไว้เนี่ย ครับ
ต้องกดตลอด
ไม่แล้วแต่แล้วแต่ลองใช้ดู
อ๋อ ถ้าไม่กดมันก็หมุนไง
อ่ามันจะหมุนหา
หาอะไร
มันก็จะหมุนไปเรื่อยมันมันไม้กันสั่น
<laughs> แล้วมันจะตรงตัวเองได้ไงทีนี้น่ะ
ก็กระดกหาไงกดแล้วกระดกหาไง
อ๋อ
โอ้มันแตกเลย
ได้ไหมคุณ
มันต้องกดตลอดเหรอ
กดบ้างปล่อยบ้างแล้วแต่จะกดก็ได้
มันลึกไหมพี่สมชาย
ประมาณสองเมตรกว่า ไม่คุณไอ้นี่ก็คือเราไม่ต้องนั่นหรอกคุณเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องตอกตะปูยึดนะเราต้องตอกตะปูยึดอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยอันนี้แค่มันมีฐานเฉยแค่นั้นแหละ
เอายัง ตายเขาก็ต้องถ่ายตรงนี้แหละถึงมองเห็น
อ่าก็ได้
เอายัง
ก็ถ่ายเลย
หนึ่ง
มันขึ้นตัวหนังสืออย่าง
ยัง
ไอตัวเลขอะเวลาเราบันทึกมันจะมีวิดีโออ่ะ
ยังไม่ได้กดเลย
อ่ากดเลย
หนึ่ง สอง สาม
น้องฟ้าจะเขย่าด้วย ครับ
โอ้ มันคือโคกอันใหญ่มาก
นั่นแหละคุณแล้วก็ตรงนี้ อันนี้เราทำสองฝั่งเลยไหม
ว้า วขึ้นนี้ดีกว่า
ได้ เนาะทำสองฝั่งเลยเพราะไอ้มันอันตรายแค่ช่วงนี้แหละคุณ
ทุกคนค่ะ
อ่ะ อ่ะ ฝึกสิ
เรากำลัง ทำสะพานอย่างนี้อยู่นะคะ <laughs> ถ่ายพ่อถ่ายพ่อ แล้วเราค่อยมาดูตอนจบกัน เสียงเถื่อนมากเลยอะค่ะทุกคน ทุกคนคงได้ยินเสียงมัน
อันดาระวังอย่าไปอันตรายนี่ เอาตรงไหนคุณ
ไฟไฟตรงนี้
แถวนี้อ่ะ ผมว่าไม่เอาตีทีนิดนึงนะ
ได้ได้ตรงนั้นแหละ ตรงตรงกลางลงอ่ะสำคัญตาย
ผมว่าตีทีนิดนึงนะตรงนี้
นี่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 ค้อน
นะ มันถึงนั่นก็ได้อยู่นะคุณ
ตกว่าหลุด ตกไหมครับ
ได้ได้ได้คุณได้มาค้อนอยู่ไหน เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญคุณ
เอ้ย อันเอาเอาเข้าไป เป็ดเป็ดเป็ด เป็ดเป็ด ไม่สูงเท่าหัวเลยพ่อ พ่อมันจะตก เขียนอะไรที่
อืม เนี่ยได้ได้คุณ แล้วก็เลาะมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เรียงมาคือเราก็ค่อยมา ยึดเอาให้เด็กมีที่ยึดแค่นั้นเอง
โอ้ไม่ พ่อ
อันดาระวังตกนะลูก
เอ้ยเอ้ย ข้าข้าขนม เอ็งมาเรียก
ตายตัวเองว่าน้ำอ่ะมันมัน
เอ็ง
สูงขึ้นนะ
ทำไมทำไมทำไมใส่เรียน
มันสูงขึ้น
ไหนตัวเองว่าน้ำฝนไม่ตก
โอ้เนี่ยมาเพียบเลยปลาอันดาปลาเดี๋ยวเราค่อยทำเสร็จแล้วค่อยหารแป๊บหนึ่ง
โอ้ ย
มาต้อมกดตัดเลยก็ได้ไม่เป็นไร
สะพานลอยอ่ะ
กดตัดแล้ว
แต่เตี้ยยังไม่ถึงเลยสะพานลอย
อยู่ได้ได้
พ่อเจ๊ขนมอะไร
แล้วก็ตรงนี้
มา เอ็งอย่าทิ้งมานะเอ็งจะตกน้ำนะ
โอ้มา
ก่อน
แต่จริงมันต้องหาไม้มาลองนะคุณเนาะ
ไอ้นั่นคือปลาอะไร
แต่อย่าไปกระดกขึ้นกระดกลงกันตอนเวลากระดกขึ้นกระดกลงมันก็หมายถึง
เฮ้ยเอ็ง โคตรใหญ่เลย คนจะใต้น้ำ
อันดาถอยไปก่อนถอยไปถอยไป
ถอยไปข้างข้าง
ซื้อไม้ยูคาหมดไปเท่าไหร่อ่ะ เอาเหรอ
สี่ห้าคนให้
ของเขาอ่ะใส่นิดเดียวก็
คุณผมว่าเราเอาไอ้ต้นใหญ่มาเป็นเสาดีกว่าไหม อืมผมว่านี่เราค่อยเป็นที่จับ
ใช่อันเล็กๆเนาะ
ผมว่าตัดไอ้ที่ใหญ่เป็นเสาเลย โคนนั่นน่ะพอดีเลย อืมเอาโคนโคนเหรอคุณ อืมอันนี้กันน่าจะนั่นไป มันยังขึ้นได้ไหมวะ ขึ้นวะ อะไรเอาโคนนั่นคุณลำลำโคนเลย
เอ็งดูดิ น้ำของเราเป็นเทียน
ลำคอก่อนได้
เอ็งเอ็งลองดู
ครับแล้วก็ตอนนี้พี่สมชายก็ทำ ราวจับ สะพานให้พี่ต่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็จะมาลองใช้งานกัน ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยมากๆแล้วก็จะกลับไปกินข้าวที่บ้าน <laughs> คนทำไม่เหนื่อยคนนั่งรอเหนื่อย <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็นน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สครับ ก็จะเป็นราวสะพานตัวนี้ครับก็คือน้องเฟิร์สกับน้องอันดาเนี่ยเขาชอบมาเล่นด้วยกันแล้วก็จะชอบมาที่นาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่า อ่าเด็ก วิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วจะพลัดตกอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำ นะ สไตล์ช่างพื้นบ้านเลยนะครับแต่พี่สมชายเนี่ยฝีมือดีมากรู้จักประยุกต์นะครับก็จะทำตรงนี้ ก็จะมีเราจับให้
มาตีตูดเลยดิ
บางคนอาจจะคิดโอ้ทำแค่นี้เหรอเออคือทุนมีแค่นี้ <laughs> แต่ขนาดนี้พี่ต่ายถือว่าโอ้เกินความพึงพอใจนะครับเนี่ยเราก็มาอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะทำมาให้เด็กให้อาหารปลา เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับของ พนักงานบริษัทเออ ก็ได้มีโอกาสมีเวลาว่างๆมาทำอย่างนี้ใครที่อยากทำก็ลองมาทำดูนะครับ อันนี้พี่ต่ายก็เอาอาหารปลามาละเนี่ย เนี่ย ก็เดี๋ยวเราลองให้ดูว่าปลาจะมากินไหม ยังยังไม่มา ปล่อยเยอะนะครับน่าจะเกือบพันตัว แต่น่าจะเหลือผู้กล้าไม่กี่ตัวนอกนั้นจะโดนจับกินหมด <laughs> ไม่ใช่มีคนอื่นมาจับกินน่าจะโดนปลาช่อนกินหมดเนี่ยก็จะอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาก็จะมีตัวใหญ่ด้วยนะ เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับก็ ตัวใหญ่ก็ใหญ่มาก เขาจะโผล่ขึ้นมาเป็นบางบางครั้ง ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยมากินละโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ